สรุปง่ายๆว่าคุณจันเริ่มแรกเนี่ยคุณจันเป็นมะเร็งโพรงจมูกแล้วก็ตัดเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมตัดเต้านมมาแล้วแล้วตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วคราวนี้มันคนละเชื้ออาจารย์มาคนละเชื้อ
คนละเชื้อกันแล้วก็เป็นมะเร็งปอดแต่อยู่กับมะเร็งมากี่ปีคะอยู่กับมัน
ปีนี้ขึ้นปีที่17แล้วค่ะ
17 ปีนะคะจนลูกน้องอายุ36 ปีเป็นมะเร็งก็เสียชีวิตไปแล้วแต่อยู่กับมะเร็งมา17 ปีด้วยการดูแลแล้วก็ 16 ปีกว่าด้วยการดูแลแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์อุบลมาตลอดเลยคนเป็นมะเร็งเนี่ย
6 ปีกว่าจะ เขาบอกว่ามี
อย่าไปท้อ
ผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะครอบครัวคุณแม่เขาเป็นมะเร็งเขาบอกบ้านเขา6 คนเป็นมะเร็งหมดเลยเขาบอกพี่ชายที่เป็นนายพลเพิ่งเสียไม่กี่เดือนเนี้ย เขาบอกผมเป็นนะตั้งแต่การรักษายังเฉยๆอยู่เลย
แต่คุณจันนี่ประคับประคองอยากถามกลเม็ดเคล็ดลับของการที่อยู่กับมะเร็งมา16
แล้วก็
ปีหนึ่งเนี่ย ดูแลตัวเองยังไงคะ
ดีท็อก
หนึ่งดีท็อกค่ะและสองแล้วคะสองก็คื
แล้วก็หาหมอบ่อยๆหาหมอส่วนมาก
อพบแพทย์ตามแพทย์นัดนะ
ตามแพทย์สั่งเลยค่ะ
พบแพทย์ตามแพทย์สั่งไม่เคยบิดพลิ้วเลยคุณหมอสั่งทำอะไรก็ทำและอันที่สามก็คือเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของอาจารย์อุบลเพราะว่าอะไรอยากจะฟังคำนี้เชื่อมั่นเพราะว่าคุยกันมาตลอดแล้วก็ดื่มสมุนไพรมาประมาณกี่ปีแล้วคะเท่าที่จำได้
ใช่ ต้องเลย8 ปีอัพอ่ะ
เลย8 ปีก็คือ1ดีท็อกนะคะก็คือสิ่งที่คุณจันอยู่กับมะเร็งได้ถึง16 ปีบวกเนี่ยก็คือ1ที่มั่นใจก็คือ1ดีท็อกถูกต้องไหม
ค่ะ
2ก็คือไปพบตามแพทย์นัดทุกอย่างไม่มีบิดพลิ้วเรื่องการรักษาแล้วก็3เลือกสมุนไพรที่ดีๆมาบำรุงดูแลตัวเองโดยหนึ่งในนั้นก็มีของอาจารย์อุบลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ขออาจารย์ด้วย แล้วก็ชอบหาหมอถามหมอที่ ซื้อยาไม่มั่ว เพราะว่า พี่ชายอยู่ที่บ้านบอกมันรักษาของมันคนเดียวใครได้ทำอะไรบอกมันไม่ต้องรักษาอย่างนี้มันก็ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนค่อนข้างจะดื้อเยอะๆที่บ้านบอกว่าถ้าเขามั่นใจจะทำอะไรแล้วเขาไม่เชื่อเขาจะบอกจะมันป่วยสุขภาพฉันนี่ไม่ได้สุขภาพพวกเธอมีที่ไหนกินยาสมุนไพรแล้วมั่วฉันบอกฉันกินแต่ละคนได้จบปริญญาหมดเลยนะ
คือไม่ใช่สมุนไพรที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์ว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่ชอบไม่ชอบอย่างนี้ชอบ
เราดื่มสมุนไพรในสิ่งที่เราคัดสรรแล้วว่าแทบจะดีที่สุดในประเทศไทยว่างั้นเถอะที่เราคัดมา
ค่ะ แหม
ให้ตัวเราดีเนี่ย
อาจารย์ชมของอาจารย์แล้วนะว่าดีที่สุดจะไม่รู้นะจะไปรับปากหน้านี้ดีที่สุดหรือเปล่า กินมาตลอด
เนาะแต่ดื่มของอาจารย์มาตลอดนะคะก็คือเลือกสรรคัดสรรแล้ว
ทานเช้าเย็นทานเช้าเย็นอาจารย์ได้รางวัล
พูด
แล้วก็สองอาจารย์ทำงานกับโรงพยาบาลศิริราชที่ได้รางวัล
ใช่ใช่
อาจารย์ก็เลยเชื่อ
ใช่แล้วไม่จริงอ่ะจะตีข้างกล่องได้ไหมไม่กล้าตีหรอกอันนี้เราแบบปึ้งใช่ไหมนี่เราพูดกันแบบตรงๆเลย
ใช่ แล้วพอจะดูมาตรฐานกล่องแล้วอะเหมือนได้รางวัลจากเมืองนอกเมืองนอกนี่ก็ให้อะไรยากนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับคนไทยนะที่แบบว่าที่อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนักวิจัยที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชกับกรมวิทย์ในการใช้สมุนไพร
ใช่ ใช่ อันนี้
เพื่อชดเชยนะ
คือเป็นสาเหตุที่สำคัญทำให้ฉันทดลองกิน
กินแล้วก็ติดใจ <laughs> กินแล้วติดใจ
คือติดใจธรรมดาจะเป็นคนชอบกินยาขมนะคะกินยาไม่ได้เลยนะปรากฏว่ารสชาติของอาจารย์เนี่ยผสมแล้วกินได้
เนาะใช่ใช่เว้ย
แต่เชื่อไหมอาจารย์จะกินดีเนี่ยฉันบอกที่บ้านกินนะฉันออกเงินได้ด้วยนะบางครั้งฉันสั่งทีเนี่ยฉันชอบสั่งเป็นกล่อง
ใช่ใช่
แล้วลดราคา
ยกโหลยกโหลใช่โชคด
แล้วฉันชอบ เขาก็เลยจะแนะนำให้ดีๆค่ะ
ี ขอให้คุณจันทร์แข็งแรงแข็งแรงไวๆปลอดภัยไร้โรคโชคดีมีความสุขนะคะ